สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคานะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ จอมนะครับ วันนี้นะครับหากใครนะครับที่กำลังมองหารถราคาถูกนะครับ หรือว่าเป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่นะครับที่กำลังมองหารถไปใช้งานเนาะวันนี้นะครับผมมีรถราคาถูกนะครับ มารีวิวให้ดูกันนะครับ เป็นเจ้า Nissan Sylphy นะครับตัว หนึ่งจุดหก V นะครับปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเราเนาะอ่ะ ลักษณะนะครับรูปทรงลักษณะเนาะหน้าตาสีดำนะครับ ดูดุดันเนาะคันนี้ ออปชันนะครับภายนอกนะครับ เรามาเริ่มจากตัวไฟกัน ไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับมาพร้อมกับไฟหรี่แบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แบบนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ส่วนของตัวล้อ ล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้ออัลลอยนะครับ นี่ ขนาดนะครับ สิบหก นิ้วเนาะรถคันนี้อ่าล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนี่ ถัดมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าเนาะ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจของเขานะครับ จะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับนี่ immobilizer แบบนี้นะครับ เปิดปิดล็อกกุญแจได้นะครับ แบบนี้เลย ถัดมา มีระบบ Smart Keyless Entry ให้นะครับ เพียงแค่เรากดปุ่มเนาะก็สามารถเปิดล็อกรถได้แล้วนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในตัวรถของ Nissan Sylphy คันนี้กันดีกว่านะครับ อ่า อันนี้คือภายในนะครับของ Nissan Sylphy คันนี้ของเรานะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะ ลักษณะดูสวยหรูนะครับคันนี้ภายในดูหรูมาก โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในของ Nissan Sylphy คันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีออปชันอะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับสำหรับ Nissan Sylphy คันนี้นะครับ ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถนะครับของเจ้า Nissan Sylphy คันนี้แล้วนะครับ อ่า ลักษณะภายในนะครับ รูปทรงดีไซน์นะครับ ตัดด้วยกับลายไม้นะครับ แบบนี้เนาะนี่ดีไซน์ดูสวยหรูนะครับคันนี้ ต่อมานะครับรถคันนี้นะครับมีปุ่ม Push Start มาให้นะครับ เพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับ แล้วกดปุ่มเนาะก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่เพียง เก้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นเลขไมล์ที่น้อยพอสมควรเนาะทุกคน โอเคนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวระบบปรับอากาศ รถคันนี้นะครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ แยก Dual Zone ได้นะครับ คันนี้มีจอแสดงผลดิจิตอลมาให้นะครับ นี่นะครับ ดูน่าใช้งานเนาะตรงแผงควบคุมตรงนี้นะครับ มีโหมดออโต้ให้อะไรอย่างนี้ให้นะครับอ่ะถัดขึ้นมานะครับในส่วนของตัวจอนะครับ จอนี้ครับจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ มีระบบนำทางนะครับ Navigation System มาให้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับยังรองรับนะครับ ซี ดี นะครับ ดี วี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ คันนี้ แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยอ่ะในส่วนของตัวพวงมาลัยเนาะพวงมาลัยของเขานะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้อย่างตรงพวงมาลัยเลยเนาะ โอเค ถัดลงมาเนาะในส่วนของตัวเกียร์ เกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซี วี ที เนาะ ขับขี่นุ่มนะครับ จับสะดวกสบายนะครับ กระชับมือเนาะอันนี้ มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังให้นะครับ แบบนี้เนาะ โอเคนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารละกันว่า จะน่าใช้งานขนาดไหนเนาะ จะนั่งได้สบายขนาดไหนสำหรับเจ้า Nissan Sylphy คันนี้ของเราเนาะ ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถนะครับของ Nissan Sylphy เนาะ เป็นห้องผู้โดยสารของเขานะครับ อ่า ในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารนะ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ นั่งสบายนะครับ นี่เหลือพื้นที่ให้ใช้สอยได้เยอะมากเลยนะครับ นั่งสบายนั่งสบายผมชอบนะนี่ อ่า ในส่วนของตัวมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับทำให้ผู้โดยสารนะครับ ข้างหลังเนาะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะครับ นี่ มีอะไรมาให้เราเล่นเยอะอยู่พอสมควรเนาะข้างหลังอ่ะ มีที่พักแขนให้เนาะ นี่มาพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำนะครับ แบบนี้ สบาย คันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระและการของ Nissan Sylphy คันนี้นะครับ ว่าจะเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านท้ายนะครับของ Nissan Sylphy คันนี้นะครับ อ่า ในส่วนของด้านท้ายเนาะ ไฟนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกตัวที่สามแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระของ Nissan Sylphy คันนี้กัน ว่าจะเก็บได้กว้างขนาดไหนเนาะ ดูนะ นี่ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากนะครับ กว้างมากเนาะ คือเข้าไปนอนเล่นได้เลยนะครับ นี่ กว้างมาก นี่นะครับ มียางอะไหล่มาให้นะครับ มาพร้อมกับถุงเครื่องมือนะครับ แบบนี้ มีแถมแม่แรงมาให้ด้วย แบบนี้นะครับ ดีไซน์ของเขา โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูส่วนของห้องเครื่องและการของ Nissan Sylphy คันนี้นะครับ ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือห้องเครื่องนะครับของ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก V ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเราเนาะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับคันนี้ นี่ ลักษณะเครื่องยนต์ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เนาะทุกคน อ่า ซึ่งรถคันนี้นะครับ ทางเราก็รับประกันได้เลยว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับ รูกลมทุกรูนะครับ ไม่มีการแกะการถอดน็อตใดๆทั้งสิ้นเนาะคันนี้ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก V ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เนาะ ราคานะครับเราตั้งอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับใครเนาะที่ดู YouTube นี้นะครับ ดูรถคันนี้มาเนาะจากทาง YouTube แล้วลดราคาให้เลยนะครับ เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าและสำหรับใครนะครับที่จะมาออกรถในช่วงเวลานี้เนาะเป็นเรามีโปรโมชั่นให้นะครับ ฟรีนะครับค่าประกันนะครับค่าประกันเครื่องเกียร์สองปีนานถึง สองหมื่น โลเนาะฟรีค่าจ่ายค่าโอนให้อ่าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และใครนะครับที่อยากดูคลิปคันอื่นนะครับรถคันอื่นเนาะอยากดูรถคันไหนยี่ห้ออะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่กับรถสวยมือสองรถชเบพีคาสวัสดีครับ